สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขสุขคน
สวัสดีพี่น้อง
พบกับซ่อง
งม หอยมีหรือบ่
แม่บ่าวรุ่งพี่น้อง ออกเนี้ยหาอยู่หากิน ตอนบ่ายๆเที่ยงๆเนาะ ไปเลยเลย ไปจ้ะลูก
ป้ากับร้านตัวกันเลยเด้อบ้าน
หอยตึกแห แสมอง มาลุ้นกันท่านผู้ชม น้องเผือกกำลังจะเอาบอนตอนนี้ เผือก สบายดีปะลุง
ยา
สบายดีปะลุงไหมลูก นี่ขอยก็สิว่ากับมันนะขันเจ้าบ่สบายดีปะลุง
สิมัน
อ่ะสบายดีปะลุง เอาน้องสบายดีดู
เดินสบาย
เอามือมันลุกขึ้น สบายดีปะลุง
สบายดีป้ายุง
<laughs> นะตอนนี้สั่งมัน
หักมันแล้ว แต่นี่มันเลยมาแต่โรงเรียนนะฮู้นะเห็นแล้วนี่
นี่อ่ะหอยน้อย
เจ็บหูเจ็บหอยลูก วิ่งมา ซ่อมเด้อคือไปเอา เห็นบ่
มันใช้พวกนี้
อยู่แถวนั่นแหละ
น้อยหนึ่ง
เก็บมาโลด
อ่ะ
สามหน่วยเด้อร้อยไหลเอาเด้อ ตามคุณศิลป์ไปพี่น้อง คุณศิลป์จะมานไหมไปดีเฮ้ย
สบายดีแล้ว
ตอนไหน
คือบ่ตึกบ่ตาก
นี่คือมีโหลดคนในเฮือน เลี้ยวขึ้นไป
มันไปเลยแถวๆเนาะ
ตอนขึ้นไปเราจะไปแวะเถียงเจ๊ดำก่อน
ไปเรื่อยนะ อือ
ฮึ ฮึ เอาแล้วไง ไม่ถือสักตัวเลย
เนี่ย ไม่ได้หยังเลย
โอ้ยคือลงไปเก็บลูก
อ๋อบ่ได้ฮือว่าป้า ฮือซื่อ
ทำไมคุณเป็นแบบนี้ คุณหูซื่อๆก็เป็นบอกคุณศีล เฮ้ยว่านขอกดู
ๆเพราะว่านหอกเลยเมื่อกี้
มันไม่ใช่ขอกนะมันกลางคุณศีล
หอกลายมีแต่มัน
ใบไม้บ่
พี่น้องเอ้ยมันแดดแห้งมัน
มีแต่ใบไม้มันเหรอใบไม้อย่างเนาะ
ตากล้องก็สิ ลี่อยู่ตามห่มตามห้อยเด้อ พอมันฮ้อน
แต่มันบ่แดดบ่มันบ่แดด
นั่นกบแบบนี้ไป
เอาแล้วไงคุณศิลป์เอาเลย
เอาบ่กบนี่
เอาถามแปลก แล้วคุณกินกบไหม
โอ้ยเพิ่งกินได้เลย
โอ้เจ้าสิว่า
แต่ที่พอกินกบ
คนกบในตู้เย็นเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยยังอยู่
เจ๊ดำทำไมคุณไม่ทิ้ง
ยังอยู่คือเก่า
ถึงมาให้ยังมันอยากก็มาอุ่นกิน
โอ้ย กินน้ำไผ่ได้เด้อ หากมีรถคนเลยพลัง ซึ่งภาคโตมังโมไปนะ มีรถจอดบัวที่บักดำมา ไล่มันกลับเลยนะมันไปโรงเรียน
มามันสิบ่เท่าหาบ่ เมื่อจะไปมื้อน่ะจะบ่ย่านบ่ หึ จะไปร่วมมื้อน่ะจะบ่ย่านบ่
ตึกเอากบหั่นแหละบ่ได้ปลาก็ได้
ทำไมกบเยอะจังอะ
กบมันลงเสบ่
ว่าสงสัยมันโห่
เดี๋ยวไปได้ไหมจริง
ที่นี่ร้อยอ่ะ
กบอีกเลย
มาเลย
หอย อุ้มหอย
บอกไปอีกเลยนะ มันอยู่โฮมปี
ได้ประมาณพร้อมเด้อ จะลงมาก่อน
คนอะไรชอบหอยคุณศิลป์ชอบหอยไหม
อ้าวหัวมันลงหอย อ้าวบ่ต้องมาเอาปลาแล้ว
ถ้าถูกปลาก็ไม่ต้องเอาป่ะ <laughs> เอออีร้อยนั่งแล้วลูกนั่งแล้ว เกือบจะใช้ ถือดีๆเด้อ อย่าลืมพี่น้องเอ้ยค่ะมาเบิ่ง ฝากกดติดตามซอกแม่ว่าลูกนี่นะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ได้300กว่า ให้มันผ่าน กดเร็วๆเนาะ ไม่ได้มาถิ่มเบ็ดถิ่มบางใช่ไหมเนาะ
สบายดีพี่น้องโอ้ยเบ็ดลูกผู้ขานี่แหละผู้ขาเป็นคนเก็บไว้
ดูขาขึ้นมาเมียนอันนี้เนาะ
ลูกใส่นะลูกปลา แม่ก็มาหลอกแม่ก็เก็บไว้
ใกล้สิย่านแล้วนี่ ทั่วน้องน่ะ ที่ตอนนี้แล้วก็บ้านนั่นในคอนตัวเก่า
ยามเก่า
แล้วก็
แม่ปิ้งจับวะ
ยัง ขอถือเกิบประดามเกิบขออยู่พุ่น เห็นอยู่
เอาไว้กินได้เทื่อนี่ โอ้กินนี่ เอ้าคือว่าเต็ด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 คือว่าปลาเถอะ
กระปูกระปีก็บ่มีเนาะ
โอ้มีอะไร มันหนาวมันไปเข้าหูมันเลย ก็บ่ในหู้ก็บ่มีซ้ำพูดไปก็ได้
พอหน่อยแล้ว
โอ้ ปลาซูนต้นไม้ตัวนี้จนตีเหงือกเลย
ปลาแสดงว่าปลานี้เป็นปลายักษ์แน่ๆคุณศิลป์
คุณชิ้นเนี่ยได้เคยละ
อืม
โอ้โห
ใช่ที่สุด
นะห้วย
เคยแล้วในใจพอซี
อยู่ฟ้าเลย
อะไรปลามันก็ออกตีคุณศิลป์ อ้าวกล้องทำไมมันบุบบับบุบบับ
อุ้ยอุ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
นั่นนั่น
เจ๊ดำอย่าหาทำ
ปลามันก็ออกกันดี
นางเอกก็นั่งอยู่เลย
ตัวใหญ่ได้เนี่ยนี่
ปขอรุ่นนี่นะ
หัวยัง
รุ่นลูกมาได้นี่นะ
ใช้คือว่าบ่อนบ่มีหู
นี่ลูกมัน ช่วงนั้นมันยังน้อย
อืม
ยังเป็นเดือนสองเดือนผมจากน้ำนี่เนาะ
อืม
เออกันทำประจูเป็นช่องเดือนนะ บ่เห็นดอก บ่มีบ่
<laughs>
บ่มี
ยามเก่านั่งกบ
ประมาณเดือน3เดือน4
หือ
เอาแล้วไง้
โอ ยบ่อยู่ บ่ได้จิกเฮ้ย
เจ้าคือบุจิก
งมไปเบิ่งซื่อๆโอ้ย้
โอ ย
คุบบ่ทัน สิได้เด้
ใส่กระต้มช่วมเลยเด้
โอ้ย
หวานไหม บ่ได้ปลาตัวนี้หามเพื่อ
เสียดาย ก็แม่นจิกดีๆก่อนเนาะ ทีแล้วมาทางผิดแล้วสับตัว
อืม โอ้โทษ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 ทีพี่น้องเอ้ย
คือมันสิบ่มี
กล้องคือมันเงียงเกงกันกับเลยเบิ่ง
โอ้ยน่าเอ้ย
โอ้เสียดายเสียดาย
มันออกบ่เฮ้ย
เออมันออก
มันอยู่นอกแฮบ่
มันอยู่ในแฮนะแต่บ่ได้จิกมันก็
มันจวดออกบ่
เนี่ยมันก็ตวดเลย เสียดาย
สังกะสีจะเป็นให้หยิบหยิบเด็ดนะ
จูบเออบ่แม่นเจ้าก็สูบกินหาที่มันออกทางใด
ที่มันออกทางนี้
เออจัดการ บืบเข่าตะผาเจ๊ดำ
สั่ง เสียงให้กันจุ
ลูกพี่ลงมาพอเจ๊ดำนะพามันเป็นยังโน่น โดนหอยพอ มา
โอ้ยเสียดายเว้ย
เลยยินบ่ เพราะว่าป้าไปงมหอยว่าประมาณมันนั่งอยู่
คุณเผือกหนาวแห้ง คุณเผือกห่อนแห้งไหมใส่อยู่บักบักเผือกจ้ะ เผือกเอ้ยบ๊ายบาย ปิ๊กถีบเลยเด้อสบายดีป้าลุง
ต้องร้านหมักหมู
ไม่ต้องล้างต้มล้าง
ยังบ่พอบ่
เกาะนาที
บ่ได้มันบ่ได้ตัวนี้
ไปตรวจเขา โอ้เงาอันนั้นแหละ
เอาละมัน
ของแม่มันยังอันหน้ามันยังอัน
ต่างเฮเลย
ล่างแล้วบาดนี้ ล่างอีกบาดสุดท้าย
เกือบถึงจ้ะ
จ้างล่างมาเร็วมันบอกโอ้ย บ่คักไปใจ น้ำจ้าง
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ปลาขาว
อันน่ะมันจ้างอยู่ตัวหนึ่ง
มันบ่สั้นมันก็พอจะเชื่อ มีตัวสาม
ได้บ่เฮ้ย
จ้างล่างแห้ง
อืม
ล่างเฮ ตัวใหญ่ปุ๊บไปเลย
บัดสิขึ้นบัดลงเด้อบาน
ลงอีกนะ
เออ
จะให้แล้วกินเอาปลา ยิ่งแซ่บอยู่ปลาสั่น
อืม มองมันมองงัวควายลงมันบ่เป็นหยังมันบ่มินนะ
มันบ่ค่อยมี
บ่กล้วยมันไกล
ควายมันกลายมามันก็อีมาเลยมันก็มากินเงิน
กล้วยมันไกล
กล้วยเฮาจะผูกอยู่ซะเสียเลย
ควายเฮาเบิ่งได้บ่ได้โต จะเข้าลงนะ
นั่นล่ะละพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าเราอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งนี่เด้อไปแล้วสบายดี
มีแต่ปลาเลี้ยง ปลาขาว
ปลาเลี้ยง ปลาบ่เลี้ยงก็มีแต่ปลาดุก